แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขอไม่ทนกับเรื่องนี้ หลังจากน้องอุ๋งอิ๋งโดนดราม่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไปไหม ใช้เงินเกินโตซื้อของแพงนู่นนี่นั่น โดยที่บางที่นะครับ คุณยังไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่เข้าใจเลย แต่คุณน่ะเข้ามาคอมเมนต์ก่อนแล้ว สักแต่ว่าคอมเมนต์ คุณยังบ่ได้เข้าไปฟังคลิปเต็มเพิ่นเลยนะครับ โดยทางเพจ FC น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยได้เอามาลงบอกว่า พ่อกานต์ชัยให้ถามใหม่ อย่าถามว่าจักร้อย จักหมื่นผุ้นเด้อ เป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นได้เอามาลงนี่เนาะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดให้ฟังนะครับ น่าจะเป็นคลิปจากของพ่อกานต์ชัยบ่ แล้วเพิ่นตัดมาลง เดี๋ยวนะ
ตัวนี้จักร้อยลูกนี่
เนี่ย ตัวนี้จักร้อย อีหล่าบอกว่า 20,000
20,000 จริงเหรอ มันเป็นจังไดนี่ มันคืออหย่าง มันตุ๊กตาอหย่าง มันคืออหย่าง
เป็นคลิปนี้เนาะ ให้เบิ่งใหม่เด้อ
ตัวนี้จักร้อยลูกนี่
ตัวนี้จักร้อย
20,000 จริงเหรอ มันเป็นจังไดนี่ มันคืออหย่าง มันตุ๊กตาอหย่าง มันคืออหย่าง ตัวนี้จักร้อยลูกนี่
นี่แหละพี่น้องครับ หลังจากที่คลิปนี้นะครับ ได้ถูกปล่อยออกมาเนาะ ในเพจนี้ ในเพจของ FC น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยนะครับ กะมีคนเข้ามาคอมเมนต์เลย คนแรกเลยบอกว่า ใช้จ่ายเกินฟุ่มเฟือยไปไหมอีหล่า เอาที่มีประโยชน์ดีกว่า ดีกว่า เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ต่อมาก็มีคอมเมนต์บอกว่า มันเกินไปไหมลูก คำว่าแพงหรือไม่แล้วแต่คนชอบกับฐานะ สำหรับอีหล่าทำงานมามาก เหนื่อยมามากแล้ว คงพอจะซื้อได้ล่ะ ให้รางวัลกับตัวเอง เพราะให้คนอื่นน้องก็ให้มามาก เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ คอมเมนต์นี้บอกว่า ถามว่ามันทำงานแทนได้ไหมครับ อ้าว คือถามจังซั่น คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า ลิซ่าถืออิหยังกะแพงไปเบิด อันนี้ก็เข้าใจอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าคำถามที่บอกว่า น้องใช้เงินฟุ่มเฟือยเนี่ย แล้วก็คำถามนี่ นี่ก็บอกว่า คอมเมนต์นี่บอกว่า เอา มักไผมักมัน เงินไผเหลือก็ซื้อ ว่าซี้ล่ะครับ แล้วคอมเมนต์นี้ก็บอกว่า เนี่ย คอมเมนต์นี้บอกว่า ถ้า 20,000 ซื้อเป็นแหวนดีกว่านะ เข้าใจบ่ พี่น้องเข้าใจบ่ มันคือแพงคักแท้น้อ แพงย้อนหยัง หาดูแล้วลาบูบูแพงจริง แพง แต่ที่นี่ครับพี่น้องขออธิบายนิดนึง คุณยังบ่ฮู้เลยว่าตุ๊กตาตัวนี้อุ๋งอิ๋งบ่ได้ซื้อเองนะครับ น้องไม่ได้ซื้อเอง เพียงแต่ว่าวันนั้นนะครับ ขอย้อนก่อนน้องไปไลฟ์สดนะครับ ไปไลฟ์กับแม่เฟิร์นกังนัมคลินิก แล้วก็ยอดทะลุเป้านะครับ ทะลุเป้าครึ่งล้าน เพราะฉะนั้นทางกังนัมคลินิกทางแม่เฟิร์นก็เลยเอาตุ๊กตาลาบูบูตัวนี้นะครับ มาเซอร์ไพรส์น้อง มามอบให้น้องประมาณราคา 20,000 บาท เราต้องรู้ก่อนนะว่าน้องบ่ได้ซื้อเอง อุ๋งอิ๋งน่ะเราจะใช้เงินเกินตัว อุ๋งอิ๋งน่ะเราจะฟุ่มเฟือย คุณฟังคุณดูคลิปดีๆก่อน แฟนคลับก็ออกมาตอบเนาะบอกว่าตุ๊กตาตัวนั้นสปอนเซอร์ให้มาเป็นกรณีพิเศษ แม่เฟิร์นเป็นคนให้ คนที่ FC ขาจรกรุณาใช้สติ นี่ คนไม่เคยติดตามไม่รู้ที่มาที่ไป ขอบคุณที่ดราม่ายิ่งดราม่ายิ่งดังพุ่งๆไปอีกอีหล่า คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าน้องได้มาฟรีแม่เฟิร์นเขาให้มา น้องไปไลฟ์สดทำยอดขายได้แม่เฟิร์นเขาก็เลยให้น้องเป็นของขวัญในวันนั้นฟังแน่ ฟังแน่ แปลกนะ ที่ติดตามลูกสาวมาไม่เคยเห็นลูกสาวใช้เงินฟุ่มเฟือย ตุ๊กตาตัวนี้น้องได้มาฟรีค่ะ น้องไม่ได้ซื้อครับ อย่าพูดเกินไปเกินกว่าเหตุ พวกขาจรมาด่ามาไปไกลๆอย่ามาสะเอะว่าน้องถ้าไม่รู้จริง แม่เฟิร์นเขาให้มา ถึงว่าลาดีใจมากราคาขนาดนี้ ถ้าซื้อเองหลาคงบ่ซื้อดอกแม่นอีหลีถ้าให้น้องซื้อเองน้องก็คงจะบ่ซื้อนะครับ อันนี้ยอดขายเพิ่นได้ไงแล้วแม่เฟิร์นให้มาเพราะว่าน้องก็ชื่นชอบตุ๊กตาลาบูบูอยู่ แล้วแม่เฟิร์นเป็นเกาฮู้แล้วยอดขายมันทะลุเป้าพอดีแล้วทางสปอนเซอร์ทางแบรนด์สินค้าเพิ่นให้มากอะก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาเป็นประเด็นอะไรเลยนะบ่เข้าใจพวกอคติไปไกลๆนี่ก่อนจะว่าน้องแหกตาดูบ้างคนที่ติดตามน้องเขารู้ดีนี่คอมเมนต์นี่บอกว่าเอาหลักฐานมาโชว์ดูซิว่าอีหลาเนี่ยซื้อของฟุ่มเฟือยอีหยังอีหลาน้อยซื้อแต่ของกินของใส่ส่วนที่เป็นของเล่น FC อ่ะซื้อให้แม่นบ่ น้องไม่ได้ซื้อนะ เพราะพ่อแม่ซื้อให้ น้องตุ๊กตามีเต็มห้องแล้ว น้องกำลังจะประมูลตุ๊กตา ของน้องเพื่อเอาไปให้มูลนิธิ เพื่อเอาไปให้น้องๆค่ะ สปอนเซอร์เขาให้มา น้องบ่ได้ซื้อเองเนี่ย เขามาฟังแน่ เขามาฟังแน่ เจ้าบ่ได้ติดตามเขา เจ้าอย่ามาด่ามา มันแพงย้อนหยัง ลาบูบูกำลังเป็นกระแสนะครับ มันก็เลยแพงเนาะ ตุ๊กตาอุ๋งอิ๋งขายเนาะ กำลังฮิต 20,000 บวก ของเล่นคนดังคนรวย รางวัลของคนทำงานจ้า นี่ โอ้โห โอ้โห เลื่อนมาเจอคอมเมนต์นี้ ซื้อไปเพื่อ ซื้อไปเพื่อ กูนึกถึงคนจนหาเก็บขยะขายของ กูจั่งอยากให้พวกใช้เงินฟุ่มเฟือยนี่จนบ้างวะ ป๊าด ข้อยแคปคอมเมนต์เจ้าเด้อเอื้อยเด้อ ข้อยแคปคอมเมนต์เจ้าเด้อ เจ้ามาคอมเมนต์ลูกสาวข้อยแฮงแท้ บ่มักบ่ชอบหนีไปไกล อย่ามาเบิ่ง ไม่ติดตามไม่ว่า คอมเมนต์ระมัดระวังหน่อย ศูนย์ เรื่องฟุ่มเฟือยเนี่ย คอมเมนต์พวกเนี่ย มึงเจ้าของสิแคปไปให้เบิดเลย แพงเนาะ ติกสาบริษัทพิง เสียดายเงินนะ ตอนนี้มันเป็นกระแส คนเลยซื้อมาเล่นกัน พอหมดกระแส เต็มตลาดราคา อ๋อ ก็เหมือนต้นไม้ด่าง อ่ะ โอเค อันนี้เข้าใจได้ อ่ะ โอเคพี่น้องครับ นี่ล่ะ อยากออกจะมาอธิบายให้กลุ่มซุมพวกอคติ มากัดลูกสาวฉันแบบนี้ฉันบ่ทนอีกต่อไปจ้า ไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดู บ่ติดตามเลื่อนผ่าน บ่ติดตามเลื่อนผ่านหนีไปไกล เออ อุ๋งอิ๋งไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใคร น้องสร้างความสุข น้องมอบรอยยิ้ม มอบความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ คันแม่นผู้ใดติดตามน้องจะฮู้เลยว่าน้องเป็นคนแบบใด น้องเป็นคนแบบไหน น้องเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนรุ่นใหม่ได้เลย น้องไม่เคยใช้เงินฟุ่มเฟือย แทบบ่เคยเห็นน้องซื้อของอีหยังที่มันแบบว่าไร้สาระเลยนะ แต่ว่าของส่วนใหญ่อะ ตุ๊กตาแฟนคลับซื้อให้น้องทั้งนั้น แฟนคลับเขาเต็มใจให้ น้องบ่เคยควักเงินซื้อเอง เพียงแต่ว่าน้องเหมือนแบบ น้องชอบน้องอยากได้แค่นั้นนะ แฟนคลับหาให้เลย เพราะว่าแฟนคลับเขาฮักน้องไง แล้วคุณไม่รักคุณเลื่อนผ่านเลย ไม่ต้องเข้ามาดู จบนะ จบ เลื่อนผ่าน บ่ต้องเข้ามาเบิ่ง ซุมดราม่านี่ระวังเด้อ เจ้าระวังเด้อ ดราม่าไผบ่ดราม่า มาดากาดราม่าลูกสาวฉัน จบข่าว เป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง บ่ต้องไปสนใจ พวกบ่เข้าใจมันมีกระติ๊ดเดียวนี่ล่ะ เลื่อนผ่านเนาะเฮาเนาะ แต่ก็อยากออกมาบอกซื่อ ออกมาอธิบายแทนลูกสาวซื่อว่านางบ่ได้ซื้อเอง แพงก็ฮู้อยู่ว่าแพง แต่เพิ่นซื้อให้ เพิ่นมอบให้ สปอนเซอร์เพิ่นมอบให้ อุ๋งอิ๋ง พาเพิ่น เพิ่นไลฟ์สดกับอุ๋งอิ๋งเนี่ย อุ๋งอิ๋งขายได้ยอดทะลุเป้า เพิ่นซื้อให้ แล้วมันผิดปกติบ่อนใด แล้วไปเคืองใจอีหยังหมู่เจ้า เว้าแล้วข่อยสูน ข่อยไปก่อนพี่น้องครับ อ่ะ ติดตามผลงานอีหล่าดีกว่า เนาะ ติดตามผลงานเราเสพความสุขดีกว่า ปล่อยให้พวกดราม่ามันจุกอยู่ในหั่นล่ะ อย่ามาอิจฉาน้องฉัน ลูกสาวฉัน ไปไกลๆ บ๊ายบาย